เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย 8 ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว รบกวนเวลาเพื่อนๆสักนิดนึงนะครับ UgPhone เป็นโปรแกรมเปิดใน iCloud นะครับ ไม่ได้เปิดในมือถือเรานะ สมมุติเราไปเปิดเสร็จแล้วเนี่ย เราสามารถกดปิดได้เลยครับกดปิดมือถือได้เลย มันจะทำงานของมันเองนะครับ ซึ่งจะสามารถเปิดมือถือทั้งหมด 10 จอ สามารถโหลดเกมต่างๆ ในประเทศจีนได้ไต้หวันได้หมดเลยด้วย APK Pure ตัวนี้นะครับ สวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้อยู่กับ Go Go Muffin นะครับผม ว่าวันนี้จะมาพูดถึงแฟชั่นเราสามารถหาฟรีได้ไหม แล้วก็เป็นในส่วน กิจกระดานนะครับ กิจกระดาษอะเราต้องเติมเงินใช่ไหมถึงจะได้สมบัติครบได้นะครับ แล้วก็เป็นในส่วนบัตรเก็บแฟชั่นเนี่ย เปิดแฟชั่นเนี่ยเราสามารถดองได้หรือเปล่า แล้วก็ถ้าเกิดไม่ผ่านดันเนี่ยทำไงโดนท้อนะครับ ด่านะครับ พลังน้อยอะไรอย่างงี้ การันตีสัตว์จะกลับมาอีกไหม โอเคครับ เดี๋ยวขออนุญาตเริ่มที่แฟชั่นก่อนเลยแล้วกันนะครับ รวมอัลบั้ม แฟชั่นเนี่ยเดี๋ยวมีขออนุญาตบอกก่อนว่ามันไม่ได้มีแค่2แฟชั่นนะครับ เดี๋ยวก็จะมีแฟชั่นมาใหม่ๆ ถ้าเกิดหมีพูดไม่ผิดน่าจะเป็นขี่ดาบครับ ใส่ชุดจีนเท่มาก ถ้าเป็นตัวนักดาบอะโคตรเท่เลย ถ้าเป็นตัวผู้ชายชุดแม่งโคตรเท่เลย เป็นจอมยุทธอะขี่ดาบหล่อมากเลยนะ ก็ ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบชุดนี้ก็จัดไปได้ แต่ถ้าเกิดไม่ชอบก็สามารถรอได้ เพราะว่ามันเหลืออีก 27 วันนะครับ เดี๋ยวก็จะมีชุดใหม่มาแล้วนะครับ นี่เราสามารถเปิดฟรีได้ไหมก็มีในส่วนล็อกอิน 7 วันนะครับ แต่ก็จะมีแจกอยู่ในส่วนนี้ แล้วก็ เราสามารถซื้อได้จาก 1,800 ถามคำถามเด็ดก็คือว่าแฟชั่นสามารถดองได้หรือเปล่าตั๋วดองได้ครับ เดี๋ยวเช่นเพื่อนๆอาจจะแบบเฮ้ยไม่ชอบชุดนี้เพื่อนๆก็สามารถแบบทำ quest ซื้อตรงนี้ทิ้งไว้เก็บไว้เรื่อยๆ สามารถดองได้นะ สามารถดองตั๋วได้เอาไว้เปิดได้ ถ้าเกิดเพื่อนๆยังไม่โดนชุดพวกนี้นะครับ ประมาณนี้ ต่อไปในส่วนกิจนะครับผม กิจกระดาษนะครับ นกกระดาษนะว่าเราสามารถแลกของ กิจกระดาษนะครับ เราสามารถแลกของเนี่ยอะไรดีใช่ไหมนี่หมีเคยบอกไปแล้วว่าให้แลกอันนี้ครับนี่ เจ้าบทเพลงสมบัตินะครับ เพราะว่าเมื่อเปิดหีบสมบัติเราจะมีโอกาส 10% ที่ได้รับชุดอุปกรณ์เพิ่มเติมด้วยนะครับ ก็มันเป็นของที่มันมาจากแค่กิจแต่ก็ควรจะแลกนะครับ นี่สะสมพลังงานล่าสมบัติมีโอกาส 10% ด้วยนะครับที่เพิ่มจำนวนไป2เท่า ถามว่าไหนแลกคุ้มสุดใช่ไหม หมีว่าหมีให้อันนี้ก่อนเลยถุงลมเนี่ย เพราะมันจะมีโอกาสเพิ่มจำนวนไป2เท่านะครับ ถึงจะ 10% แต่ก็มีโอกาสไง มันก็ดีกว่าใช่ไหม แล้วก็มันเป็นของอีเวนต์นะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆ ถ้าเกิดเป็นหมีแลกถุงลม แล้วก็ตาราชาเหนือนะครับ เสร็จแล้วก็ค่อยกลับมาแลกบทเพลงสมบัติ แล้วก็ EXP ตำนานประมาณนี้นะครับ ถามว่าถ้าเรามาดูของรางวัลที่แจกจากกิจใช่ปะ นี่หมียังไม่ได้แลกนะ มีอยู่ 415 ใช่ปะ เดี๋ยวมีขออนุญาตคำนวณให้ดูนะครับ 30 7 40 70แล้ว50 120แล้วก็บวก70 190นะครับแล้วก็บวก80คือ270หมีจะได้กระดาษอีก270ถูกไหมก็รวมกับของหมีที่มีหมีอยู่ตอนนี้ก็น่าจะ685ซึ่งถามว่าเราแลกได้ไหมก็แลกได้แค่อันเดียวครับสุดท้ายแล้วถ้าเกิดเราจะเอาสมมติหมีแลกถุงลมเป็นของฟรีใช่ไหมมันก็จะขาดอยู่ประมาณ150เราหมีก็ต้องเติมอยู่ดีเพราะว่าจะเอาตาราชาเหนือใช่ไหมครับแล้วถ้าเกิดสมมุติหมีจะเอาเจ้าบทเพลงนี่อีกหมีก็ต้องเติม ถามว่าเติมอะไรคุ้มจริงๆถ้าเกิดเราจะเอาแค่2อันเติมแค่ เนี่ยประมาณ700บาทก็น่าจะพอแล้วครับ ถามว่าไหนเติมคุ้มใช่ปะถ้าอันนี้เราสามารถเอาเพชรแลกได้ครับอันนี้เพชรแลกได้อันนี้ฟรี ซึ่งอันนี้หมีก็นับไปแล้วถามว่าถ้าเกิดเติมอันไหนคุ้มหมีแนะนำว่าเอาเป็นนี่ดีกว่าครับตั๋วเปิดสัตว์ขี่เพราะว่าสัตว์ขี่เนี่ยมันบวกพลังเยอะแล้วก็ หลักๆเนี่ยมันขาดแค่นี่มากกว่า ขาดแค่เกือกม้านำโชคนะครับ คือถ้าเกิดเราสามารถปลดเจ้าหาเกือกม้านำโชคได้เยอะๆเนี่ยเราก็สามารถที่จะปลดตัวละครได้เยอะพลังมันจะบวกเยอะมาก เราก็เน้นถ้าเกิดเป็นสาย damage มีก็แนะนำเน้น golem เอาคิแล้วก็เน้นทักษะครับนกเอา2ตัวก่อนแล้วก็ค่อยไปเอามาร์ท speed ไม่ต้องก็ได้นะ speed ไม่ต้องก็ได้นะครับ อ่ะจบไปในส่วนกิจกรรมนะครับ เดี๋ยวมีเอากิจกรรมให้ดูเห็นไหมเซฟนอกนะครับมันก็จะมีกิจกรรมแบบนี้แหละทุก season มันก็จะมีในส่วนแรกสมบัติทองนะครับเห็นไหมมันก็จะมีแบบอัน2อันอยู่แล้วอ่ะเพราะฉะนั้นถามว่ากิจสายฟรีเล่นไหมได้นะแต่สายฟรีอาจจะได้แค่อันเดียวสุดท้ายก็ต้องเติมสักนิดนึงนะครับผมก็จะได้สมบัติ2อันเอาสมบัติคุ้มสุดเพราะว่าสมบัติหาจากที่อื่นไม่ได้ไงถูกไหม ต่อไปเป็นส่วนถ้าไม่ผ่านดันทำยังไงนะครับโดนด่าท้อใช่ไหมอันดับแรกก็ไปดูไกด์ที่หมีทำก็ได้ครับไกด์เพิ่มพลังอ่ะตอนนี้พยายามค่าพลังอย่างต่ำควรจะ400,000ครับเนี่ยอย่างน้อย400,000เพราะว่ามันก็ทำให้ลงดันมังกรง่ายคนก็จะไม่เตะถ้าเกิดเพื่อนๆพลังน้อยต่ำกว่า400,000ส่วนใหญ่คนจะชอบเตะนะก็ทำค่าพลังก่อนเอาวันนี้เล่นไม่ได้ก็ไปลงดันเก่าก็ได้แล้วก็พยายามอัพค่าอัพพลังนะครับก็ลองดูคลิปเก่าได้หมีมีสอนนะ ถ้าเกิดหมีพูดตรงนี้ก็จะยาวเลยไงก็ถ้าใครไม่ถึงจริงก็ลองทำได้พยายามทำพลังเอาอย่างวันนี้เราไม่ไหวเราก็เล่นพรุ่งนี้เอาพรุ่งนี้พลังไม่ถึง400,000ก็ทำพรุ่งนี้ไปเอา400,000ก็เข้าตีได้แล้วเห็นไหมครับแค่นั้นเอง ก็พยายามทำแต่ถ้าเกิดแบบหงุดหงิดอยากจะแบบว่า รีบๆเลยอ่ะก็อัดเติมให้เขาสักนิดนึงก็ได้ครับอัดค่าพลังสักนิดนึงนะ ต่อไปส่วนสุดท้ายแล้ว การันตีสัตว์จะกลับมาอีกไหมคราวนี้คำถามยอดฮิตถามหมีแทบทุกคลิปเลยนะครับ การันตีสัตว์จะกลับมาอีกไหมคำตอบก็คือกลับแต่ว่าต้องใช้เวลา1เดือนครับ การันตีมันจะมีตรงซ้ายบนตรงนี้เห็นปะ ซึ่งตั้งแต่เปิดเซฟมามันก็จะมีการันตี3ตัวใช่ไหมถ้าเกิดสมมติใครเปิดทอง3ตัวไปก็คือก็สบายไปเลยแต่ของหมีเปิดแค่2นะในตัวนึงหมีก็เอาเนี่ยพินที่เขาแจกอะเปิดไปเรื่อยเดี๋ยวมันก็ได้นะวันนี้หมีได้ฟรีอีกตัวหนึ่ง เอาสุนัขดาบออกดีกว่า นี่หมีได้เจ้า อะไรเนี่ยสิงโตเสือเยือกเย็น ลืมดีอ่ะรีแป๊บ นี่ แว็บ ขอบคุณครับ เพราะว่าไอ้สิงโตนี้อย่างน้อยมันก็สายโจมตีมากกว่านะครับ ชวบใส่คิHP อันนี้มีจะใส่ mastery นะอันที่3นะครับแล้วก็อันที่4อันที่3เนี่ยส่วนใหญ่จะใส่ทักษะมากกว่า อันที่3อันที่4ก็ทักษะ mastery แล้วแต่เพื่อนๆอ่ะเอา2ค่านี้ครับอันแรก cri damage แต่คืออีก2 ออฟหมีก็เป็นไอ้นี่นะเนี่ยคีแล้วก็อีกอันนึงเป็นทักษะนะครับเน้น2ค่านี้ก่อน เหมือนหมียังไม่ดีบางชิ้นหนึ่งเดี๋ยวขอรีก่อน แป๊บนึงนะครับ เนี่ยพยายามรีออฟให้ได้ทักษะกับคีก่อนเลเวล5เลเวล1เอาไปก่อนไม่เป็นไรช่วงนี้นะครับ มันได้ค่อนข้างยากนะแล้วหินพวกนี้มันค่อนข้างแบบ ตอนนี้มันใช้ไม่ทันแล้วอะ <laughs> โอ้ได้คีแต่ไม่ได้ทักษะเอ้ยไม่ได้ไม่ได้ทักษะ เอาคีหน่อยตอนนี้คีหมีน้อยมากเลย <laughs> ออกยากก็2ค่าเนี่ยบอกเลยนะหินแม่งไม่พอให้มาเท่าไหร่ก็ไม่พอตอนเนี้ย โอ้ ความซวยของคน เฮ้ยทักษะแม่นยำโอ้โหแต่ไม่มาคีโอ้โหเอ้ย เปลี่ยนแล้วกัน โอ้นะมาคีแต่ก็ไม่มาอีกแต่ชิ้นอื่นหมีได้หมดแล้วเอ้ยชิ้นนี้ก็ยังไม่ได้ต้องหาคีกับทักษะชิ้นนี้ได้แล้ว เนี่ยเดี๋ยวหมีก็ต้องไปเปลี่ยนนะครับ เนี่ยถ้าเกิดสมมติหมีเปลี่ยนทุกออฟอะคีหมีตอนนี้มันไปประมาณ48เกือบ50แล้วทักษะก็เกือบ50เนี่ยเดี๋ยวหมีต้องเปลี่ยนให้หมดเนี่ยแค่นั้นเองหลักๆนะครับเสร็จแล้วก็ไปอัพเจ้าค่าหลักพวกนี้ ให้ดันให้30เลยแค่นี้ก็สบายแล้ว ถ้า2ค่านี้ 50% 60% ได้ติดทุกดอกได้ก็จบนะครับสำหรับเกมนี้นะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยไปทำ mastery ตรงนี้ต่อ เดี๋ยวหมีกะว่าจะเอาคีกับทักษะให้50ขึ้นไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปเอา mastery สัก40แค่นี้ก็แรงแล้วคี damage ก็อัพ part เอากับไออะไรนะ skill พรสวรรค์ประมาณนี้นะครับ เรียบร้อยครับตอนนี้สรุปจบคำถามทุกคำถามที่คุณคนถามขอให้คนเล่นเกม Go Go Muffin อย่างมีความสุขนะครับแล้วเจอกันนะครับ